ลำวงสระบุรีครับ ถวายหลวงพ่อโสธรครับ ขอบคุณท่านกำนันมนชัยยกบุญญาธิการนะเมื่อสักครู่ก็ลงไปปิดทองแล้วก็ทำบุญเป็นห้าร้อยบาท
ครับเจ้าที่ของทางเรือที่ดูแลความสะดวกครับลองลงด้านบนถ้าไม่มีใครแล้ว เราจะเคลื่อนเลยนะครับ ไม่มีนะไม่มีแล้วครับก็คงจะต้องพักสมา เราจะขอ ออกก่อนสักประมาณห้าหกนาที อาอาสองคนก็เร็วนะครับในเรือ ในเรือต้องรีบขึ้นนะครับเดี๋ยวติดเรือหลวงพ่อครับ ต่อไปจะไปวัดสามร่มครับ อยู่คนละฝั่งแม่น้ำเลยนะครับ
โอ้โหลำนี้ชุดนี้สวยงามครับ รู้สึกว่าคึกคืนนะ เดี๋ยวงวดหน้าจะต้องแต่งเพลงลำวงฉะเชิงเทราแล้วไม่เอาแล้วสระบุรี ลำวงฉะเชิงเทรา โอ้เย่ ลำวงฉะเชิงเทรา
เรือเคลื่อนเลยครับ เหลือคนนี้ใช่ไหมครับครับ
ก็ขออนุญาตสนุกสนานส่งหลวงพ่อโสธร
ไม่ไม่ไม่รับลงมาในเรืออีกแล้วนะฮะมาไม่นะครับขอบคุณมากครับ ครับเดี๋ยวท่านเดียวนะท่านเดียวเดี๋ยวให้ท่านขึ้นอย่างเดียวครับเราก็จะเคลื่อนเลยนะครับ
ลำวงฉะเชิงเทรา โอ้โหมีนางรำอยู่ข้างหลังด้วย
อ่าเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โห
เรียบร้อย อ่าชักสมาธิเลยนะครับ อ่าของแล้วของชุดหนึ่งแล้ว
เอาละครับช่วงนี้ก็ ขบวนแห่หลวงพ่อโสธรก็ได้เตรียม ออกจากท่าวัดใหม่บางคล้าแล้วนะครับ
ครับขอบารมีหลวงพ่อโสธร
แล้วก็